สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกาครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้งแอร์ครับ วันนี้ช่างบอสติดตั้งแอร์ Mitsubishi Electric Mister Slim ครับ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ครับขนาด หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ เป็นรุ่น จี วาย สิบแปด นะครับ รุ่น จี วาย สิบแปด เป็นรุ่นของปี ยี่สิบสี่ ครับ ตัวนี้ได้ฉลากเบอร์ ห้า ใหม่นะครับ เป็นเบอร์ ห้า แล้วก็มี สาม ดาว ตัวนี้ค่าประสิทธิภาพอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดศูนย์หก ครับ ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ เลยได้อินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟที่ สาม ดาวนะครับ ขั้นตอนของการ vacuum ทำระบบครับ ช่างบอสใช้เครื่อง vac ของ ซี พี เอส นะครับ หก ซี เอฟ เอ็ม นะครับ ทำระบบได้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไมครอนครับ ถือว่า ต่ำแล้วนะครับ ถือว่าดีแล้วนะครับ ค่า สวยมากๆนะครับ ถ้าไมครอนได้ต่ำกว่า ห้าร้อย ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ยอมรับได้ครับ ในเรื่องของการติดตั้งท่อครับ ก็ใส่รางครับท่อเดินรางปกติครับ ขาแขวนคอยร้อนนะครับ ติดกับผนังของข้างบ้านนะครับ เก็บท่อพันท่อเก็บงานนะครับ พร้อมที่จะเดินสายไฟ สายไฟตรงนี้ช่างบอสเดินมา หก เส้นนะครับ หก เส้นเต็มๆนะครับ หก เส้นเต็มๆ มีสาย control ที่เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ มีสาย ground นะครับ มีสาย main ที่เป็น สองจุดห้า นะครับ ตัวนี้จะเดินที่ หก เส้นนะครับ ground ไปจำรวมที่คอยเย็นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันบ้าง ยี่สิบแปด เดือน สี่ ปี หกเจ็ด เอ็ม เอส วาย จี วาย สิบแปด สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ ช่างบอสลำลูกกา ตัวในนะครับก็จะเป็นขอบสีครามนะครับ ต่างจากรุ่นที่แล้วนิดนึงสีอ่อนกว่านะ รุ่นที่แล้วจะสีเข้มกว่านะครับ ภายนอกก็ ต่างจากรุ่นที่แล้วนิดเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าปีนี้ ได้สามดาวนะ ปีที่แล้วได้แค่สองดาว นะครับ นี่ก็คือตัว ภายในห้องนะครับสำหรับ โอ้ยกล้องไม่ชัดเลย เลนส์น่าจะเป็นเลนส์น่าจะโดนแตก